เต้านมนี่เป็นโรคเฉพาะของผู้หญิงเลยเหรอฮะ
ไม่ครับในผู้ชายก็มีได้ครับประมาณ
อุ้ย
1%
โอ้
ผู้ชายเป็นได้ไงครับคุณหมอ
โอ้อยากรู้
แล้วก็ผู้ชายก็มีเต้านมนะครับ
ครับ
แต่ในผู้ชายเนี่ยเนื่องจากฮอร์โมนเพศชายเนี่ย
ครับ ครับ
การพัฒนาของเต้านมเนี่ยจะหายไปก็จะมีน้อยกว่าคนอื่นในผู้หญิงเราจะพบมะเร็งเต้านมถึง1
ครับ
ใน 12นะครับคือถ้ามีผู้หญิงมายืนเรียงกัน12คนเนี่ยนะครับ
หนึ่งคนเป็นนะ
1คนเป็นแน่นอน
หรือว่าจะเป็นพวกผู้ชายที่เป็นสาวประเภทสองถึงมีโอกาสแบ่งไหม
ถ้าสาวประเภท2ได้รับฮอร์โมนเพศหญิงที่เขาต้องพยายามจะ
ค่ะ
ทานฮอร์โมนเพศหญิงเพื่อให้มีการ พัฒนาของเนื้อเต้านมและเสียงเปลี่ยนไปก็
ค่ะ
ครับ
จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับ
มากกว่า 1%
อ๋อ
ใช่ครับในสาวประเภท 2
อ๋อแสดงว่าฮอร์โมนเพศหญิงเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ
เยอะมากเลยครับส่วนมากก็จากฮอร์โมนทั้งนั้นนะครับ
แล้วกลุ่มเสี่ยงที่มี
ครับ ถ้าผู้หญิงที่มีประจำเดือนเร็วกว่ากำหนดนะครับอย่างอายุ10 11มีประจำเดือนแล้วพวกนี้
ครับ
เนื่องจากการที่เขามีประจำเดือนเนี่ยเขาก็จะมีต่อฮอร์โมนสูงครับ
อ๋อนี่ไงฮอร์โมนเพศหญิงเห็นไหม
หรือว่า
กินไก่เยอะป่ะ
ครับ ถ้าในไก่เนี่ยมัน
ที่บอกว่า
มีสารปนเปื้อนแล้วถ้าให้ฮอร์โมนมีเพศหญิงอยู่ด้วยมันก็มีส่วนใช
เร่งโตเร่งโต
่
คุณจะไม่แน่นะเพราะคุณชอบกินซากุระนะเลขสีเลขนี้
แล้วก็ปลาทองเลยครับพี่
โอ้ปวด
ก็ขโมย
โอ้
พวกพี่หนูเขาไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยอ่ะ
ฮะฮะ
โอ้ตกใจเลยอ่ะ
ไม่เหมือนกัน
ครับทีนี้ความเสี่ยงอื่นๆก็คือ
นะ
การที่ผู้หญิงนี่
ฮะ
นะครับไม่ได้แต่งงานนะครับ
อ้าว
อ้าว
การที่ไม่แต่งงานก็อีกอันหนึ่งซึ่งถูกฮอร์โมนเพศหญิงกระตุ้นตลอด
โอ้โหรอด
อ๋อ
เวลาไม่มีการเว้นวรรคถ้ามี
ครับ
ตั้งครรภ์นั้นนะฮะเขาก็จะถูกเว้นวรรคจากการที่ไม่ถูกฮอร์โมนกระตุ้น
ครับ โอ้โหนี่ตรงข้ามกันเลยนะเขาก่อนที่มาทำมะเร็งปากมดลูก่
ใช
พวกนั้นคือถ้าผู้หญิงไม่
มี
มีสามีคือแบบว่า single
อ่า
อยู่นี่
โอกาสเสี่ยงน้อย
ไม่โอกาสไม่
ไม่มีแทบไม่มีโอกาสเป็น
อืม
มะเร็งปากมดลูกแต่มีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านม
เต้านม
ดู
ใช่
สลับตรงข้ามกันโอ
อ่า
้ครับครับครับ
แล้วก็อีก ผู้หญิงที่มีบุตรที่อายุมากหน่อยนะครับ
หมายถึงว่าแม่
มีลูกตอนแก่เงี้ยนะฮะอ๋
ครับใช่
อ๋ออายุเท่าไหร่ถือว่ามากครับผู้
อ
ก็
หญิง
35ขึ้นไปนะครับถึง
อ๋อนี่หนูหมดวัยเจริญพันธุ์แล้วเหรอฮะ นี่30
มีโอกาสจะทำให้เป็นมะเร็งเต้า
40ก็มีโอกาสได้
เสี่ยง
นมได้
มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นแล้วก็ในสตรีที่หมดประจำเดือนแล้วแล้วต้องใช้ฮอร์โมนทดแทนเนี่ย
อ๋อ
อ่า
อ๋อก็ต้องกินเข้าไป
ถ้าต้องทานฮอร์โมนทดแทนจะเป็นในฟอร์มไหนก็แล้วแต่
ฮะ
ค่ะ
ครับ
นะครับก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นถ้าใช้ในระยะเวลานานๆนะครับ
โอ้ย
ครับ
คนที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ย หน้าอกใหญ่หน้าอกเล็กเกี่ยวไหมคุณหมอ
มีเออมี
มีผลไหม
จริงๆความไม่มีผลนะครับความเสี่ยงเท่ากันแต่คนที่น้ำหนักเยอะคนอ้วนเนี่ยมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับถ้าน้ำหนักเกิดเนี่ยเพราะว่าไขมันมันสามารถเปลี่ยนไปเป็นฮอร์โมนเพศหญิงได้
อ๋อ ครับ
แสดงว่าอาจจะเกี่ยวกับฮอร์โมนเยอะจริง
อ๋อ
ฮอร์โมนเป็นหลักเลยนะคะ
ๆนะ
บุคคลที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่อโรคมะเร็งเต้านมนั้น พอจะสรุปได้ดังนี้ครับ 1. ผู้หญิงที่มีประจำเดือนเร็วกว่าปกติ ซึ่งแสดงว่าผู้หญิงคนนั้นมีฮอร์โมนเพศหญิงสูง ก็เลยอาจทำให้เป็นโรคนี้ได้ครับ 2. ผู้หญิงที่ไม่มีสามีหรือบุตร เพราะฮอร์โมนเพศหญิงจะถูกกระตุ้นอยู่ตลอดครับ 3. ผู้หญิงที่มีบุตรตอนอายุมาก คือผู้หญิงที่มีบุตรในช่วงอายุ 35 ปีขึ้นไปนั่นเอง 4. ผู้หญิงที่ต้องใช้ยาคุมกำเนิด หรือต้องกินฮอร์โมนทดแทนเป็นเวลานานๆ เพราะจะทำให้มีฮอร์โมนเพศหญิงสูง และสุดท้าย พันธุกรรม ผู้หญิงที่ในครอบครัวมีประวัติการเป็นมะเร็งเต้านม ก็อาจจะเป็นได้ครับ